สวัสดีครับ The Cat Sector มีหนังดีมาสปอยให้ฟังกันอีกเช่นเคย วันนี้เป็นหนังตลกเบาสมองที่มีชื่อว่า The Dictator จอมเผด็จการ เป็นเรื่องราวของผู้นำเผด็จการจอมเพี้ยนที่ประเทศของเขาร่ำรวยจากน้ำมัน แต่อยู่มาวันหนึ่งเขาก็โดนยึดอำนาจ เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปฟังสปอยสรุปย่อเนื้อหาของหนังกันได้เลยครับ เริ่มต้นเรื่องมานะครับนายพลอลาดีนผู้นำเผด็จการแห่งประเทศวาเดีย ซึ่งเป็นประเทศที่ร่ำรวยน้ำมันเป็นอย่างมากใช้ชีวิตหรูหราไปไหนมาไหนเนี่ยก็มีแต่คนคอยติดตามนะ การเป็นผู้นำที่ร่ำรวยแล้วก็เผด็จการอย่างเขาเนี่ยเขาสามารถจัดโอลิมปิกของตัวเองได้เลย ซึ่งฉากนี้ก็อยู่ในมีมที่เราเคยเห็นในโลกอินเทอร์เน็ตครับน่าจะผ่านตาใครๆหลายๆคน งานนั้นพี่แกชนะรางวัลไปทั้งหมด14เหรียญทองด้วยกันครับแถมทำลายสถิติโลกด้วยนะผู้นำอย่างอลาดินเนี่ยก็ออกจะแนวต๊องๆเพี้ยนๆครับประเทศของเขาซุ่มทดลองขีปนาวุธนิวเคลียร์อยู่นะเขาก็เดินทางไปตรวจดูงานด้วยตนเองแต่พอไปถึงเขาก็พบว่าขีปนาวุธนิวเคลียร์ของเขาเนี่ยทำไมสภาพทุเรศแบบนี้เขาก็เลยถามหานาดาวที่เป็นนักวิทยาศาสตร์ที่คอยดูแลโครงการนี้ครับว่าหายไปไหน คนแถวนั้นก็เลยบอกว่าท่านสั่งประหารนาดาวไปแล้วเมื่อ2ปีก่อนจำไม่ได้เหรอท่านคือพี่แกเนี่ยใครขัดใจก็สั่งประหารหมดครับเรียกได้ว่าโคตรเผด็จการเลย ส่วนเรื่องที่ประหารนะฮะพี่แกก็อยากจะได้จรวดที่มันหัวแหลมๆครับเพราะคิดว่ามันดูน่ากลัวมากกว่าแต่ตามหลักแล้วเนี่ยมันออกแบบตามหลักพลศาสตร์ครับไม่จำเป็นต้องแหลมก็ได้ซึ่งอลาดินแกก็ดูการ์ตูนมากไปหน่อยครับแล้วเจ้าหน้าที่ก็เลยขัดใจสุดท้ายเจ้าหน้าที่คนนั้นก็โดนประหารครับ การเป็นผู้นำเผด็จการสุดโต่งแบบนี้ย่อมสร้างความไม่พอใจแล้วก็อยากจะมีคนโค่นล้มครับสุดท้ายอลาดินก็ถูกลอบยิงนะแต่ว่าดันผิดคนซะก่อนเพราะว่าเป็นอลาดินตัวปลอมนะส่วนคนที่อยู่เบื้องหลังและก็คอยจะล้มอำนาจเนี่ยก็คือลุงทาเมียครับเป็นลุงแท้ๆของเขาเอง ซึ่งจริงๆถ้าไม่มีอลาดินเนี่ยตำแหน่งผู้นำก็น่าจะเป็นลุงทาเมียครับสืบทอดตำแหน่งจากพ่อของอลาดินนั่นเอง ไอ้ลุงทาเมียเนี่ยนะครับมันก็ไปหาคนที่หน้าเหมือนอลาดินได้อีกคนหนึ่ง ซึ่งเป็นคนเลี้ยงแพะครับดูแล้วก็ไม่ค่อยจะเต็มบาทเท่าไหร่นะแต่ว่าหน้าเนี่ยเหมือนกันมากๆเลยทั้งหมดก็เพื่อเตรียมแผนที่จะล้มล้างอลาดินตัวจริงครับ ชีวิตของอลาดินครับเสพสุขทุกวันนะเขานอนกับดารานางแบบชนิดที่เรียกว่าไม่ซ้ำหน้าเลย หลังจากเสร็จกิจเนี่ยก็มีการเซลฟี่ถ่ายรูปเอาไว้ด้วยเก็บไว้เป็นคอลเลกชันเลยครับติดเต็มผนังอย่างกับวอลเปเปอร์เลยฮะแต่อลาดินก็ยังโหยหาความรักหรืออ้อมกอดจริงๆจากใครสักคนเสียมากกว่านะ หลังจากนั้นครับอลาดินเดินทางไปคุยงานทางการเมืองกับพวกสหประชาชาติถึงสหรัฐอเมริกาเลยนะ ซึ่งคนระดับเขาเดินทางไปทั้งทีเนี่ยก็ต้องมีขบวนแห่ยาวเหยียดเลยครับรถแลมโบกินี่เนี่ยเรียกได้ว่ามาเป็นสิบๆคันเลยฮะ คนล้อด่าก็มาเป็นพันครับแต่เขาก็ไม่ได้สนใจใครเลยสักนิดซึ่งในฉากนี้ครับผมชอบเพลงเปิดตัวของเขามากเลย พอไปถึงที่โรงแรมนะครับลุงทาเมียก็แนะนำเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยที่จ้างมาเพิ่มพิเศษอีกหนึ่งคนนะแต่ทว่าในคืนนั้นขณะที่อลาดินหลับอยู่เนี่ยก็ถูกจับตัวไป โดยเจ้าหน้าที่คนที่ลุงมันจ้างมานี่แหละอลาดินโดนตัดเขาออกครับแล้วก็กำลังจะโดนเผาแต่ว่าไอ้คนร้ายเนี่ยมันก็ดันเซ่อซ่าทำไฟไหม้ตัวเองทำให้อลาดินสามารถหนีออกมาได้ แต่ว่าสภาพของเขาตอนนี้ก็ไม่มีใครจำได้ครับเพราะว่าไม่มีเขาอีกแล้วแต่งตัวก็อย่างกระยาจกนะ เขาเข้าไปหาเจ้าหน้าที่ครับแล้วก็บอกว่าตัวเองคือนายพลอลาดินแต่ว่าก็โดนไล่ออกมาครับเพราะระหว่างนั้นขบวนรถของอลาดินพร้อมกับลุงทาเมียก็มาถึงเขาจึงรู้ว่าทั้งหมดเป็นแผนการยึดอำนาจของลุงทาเมียนั่นเอง ท่ามกลางผู้ประท้วงไม่เอาเผด็จการอลาดินได้รู้จักกับสาวคนหนึ่งครับที่ชื่อว่าโซอี้อลาดินก็ได้โกหกชื่อตัวเองนะแล้วก็ตั้งชื่อใหม่ขึ้นมาว่าอลิสันเบอร์เกอร์ซึ่งไอชื่อเนี่ยมันก็ตั้งมาจากป้ายร้านเบอร์เกอร์ที่มอเตอร์ไซค์ขับผ่านอยู่พอดีครับคือสมองพี่แกเนี่ยนึกอะไรไม่ออกเห็นอะไรก็ตั้งชื่อไปนั้นนะ ตัดมาที่ฝั่งของด้านการประชุมครับลุงทาเมียแอบตกลงผลประโยชน์กับนักธุรกิจต่างชาติเรื่องการค้าน้ำมันซึ่งลุงทาเมียแกก็ได้ผลประโยชน์ส่วนแบ่งด้วยนะ พอในงานเนี่ยอลาดินตัวปลอมที่ไม่ค่อยจะเต็มเท่าไหร่ครับก็ท่องบทตามมาที่ถูกสั่งเอาไว้และก็กล่าวว่าต่อไปนี้ประเทศวาเดียเนี่ยจะกลายเป็นประชาธิปไตยพร้อมจะค้าขายกับต่างชาติอย่างเต็มตัวแล้วส่วนทางฝั่งของอลาดินตัวจริงครับเขาเข้าสังคมไม่เป็นนะเพราะเขาเคยแต่สั่งคนอื่นอยู่ตลอดพูดจาก็ไม่ค่อยดีฮะโซอี้สงสารก็เลยเสนอให้เขาทำงานที่ร้านของเธอแต่อลาดินก็ไม่เอาด้วยนะคนอย่างเขาหรือจะทำงานเขาก็เกรียนใส่ครับแล้วก็เดินออกจากร้านไป ในคืนนั้นอลาดินก็ยังพยายามจะขอเข้าไปที่โรงแรมที่เขาเคยพักครับแต่ก็ถูกยามพาออกมานะ เพราะสภาพของเขามันเหมือนกับคนบ้ามากกว่าที่จะเป็นอลาดินตัวจริง เขาเดินหมดหวังท่ามกลางผู้คนที่มีอยู่มากมายครับจากคนที่เคยเป็นใหญ่ตอนนี้ต้องมาเดินตกอับอยู่ที่นี่ แต่ระหว่างนั้นเขาได้เห็นนาดาวครับนักวิทยาศาสตร์นิวเคลียร์ที่เขาเคยสั่งฆ่าแต่ทำไมนาดาวถึงมาทำงานอยู่ที่นี่ได้ล่ะเขาจึงแอบสะกดรอยตามไปถึงร้านอาหารซึ่งไอ้ร้านอาหารแห่งนี้นะฮะมันเป็นร้านที่รวมไอ้พวกเกลียดอลาดินมากๆพอมองไปรอบๆร้านเนี่ยคนในนั้นมีแต่คนที่อลาดินเคยสั่งเก็บทั้งหมดเลยนะแล้วก็ดูเหมือนว่าตอนนี้จะมีคนจำหน้าของเขาได้ด้วยอลาดินเกือบโดนเล่นงานครับแต่ว่าโชคดีที่นาดาวมาห้ามไว้ก่อนแล้วก็บอกว่าเป็นญาติของตัวเอง นาดาวเนี่ยก็ได้เล่าเรื่องราวทั้งหมดว่าคนที่ท่านเคยสั่งฆ่าเนี่ยไม่มีใครตายสักคนเลยเพราะคนประหารเนี่ยเป็นพวกที่ไม่ชอบท่านเหมือนกันทุกคนจึงหนีมาอยู่ที่นี่กันหมดอลาดินก็เลยได้เล่าเรื่องราวของตัวเองกลับไปบ้างครับว่าทำไมเขาถึงมาอยู่ที่นี่และก็อยู่ในสภาพแบบนี้ นาดาวเลยเสนอว่าจะช่วยให้กลับไปมีอำนาจอีกครั้งก็ได้แต่ว่าจะต้องอนุญาตให้เขากลับไปทำงานแบบเดิมและรอบนี้จะต้องให้เขาสร้างจรวดนิวเคลียร์หัวทู่แบบที่เขาต้องการคือหนังพล็อตเรื่องก็จะเพี้ยนๆหน่อยฮะ อลาดินกับนาดาวไปสังเกตการที่หน้าโรงแรมครับเพื่อจะหาทางเข้าไปนะ แล้วก็พบว่าโซอีได้รับอนุญาตให้เข้าโรงแรมไปได้เนื่องจากร้านของเธอเนี่ยได้รับสิทธิ์เข้าไปจัดเลี้ยงในโรงแรมแห่งนั้นเธอมีบัตรผ่านเข้าไปได้ครับอลาดินจึงต้องไปง้อโซอี้เพื่อขอเข้าทำงานกับเธอครับเขาจะได้แอบลอบเข้าไปในโรงแรมเพื่อสลับตัวกับอลาดินตัวปลอม ทางด้านงานพิธีลงนามกับสหประชาชาติครับตอนนี้ลุงทาเมียได้บอกว่าให้รอไปก่อนนะเนื่องจากผู้นำป่วยอยู่ แล้วก็ตอนนี้กำลังร่างรัฐธรรมนูญใหม่อยู่ซึ่งจะแล้วเสร็จในอีก3วัน อลาดีนมาทำงานที่ร้านของโซอี้ครับแต่ว่าคนที่ไม่เคยทำงานอย่างเขาเนี่ยก็ทำอะไรไม่ได้เรื่องสักเท่าไหร่นะ หาเรื่องลูกค้าแถมยังแอบถีบเด็กที่มากวนตีนในร้านอีกด้วย นาดาวก็ได้พาอลาดินไปขึ้นหอด้วยกันนะเพื่อจะไปดูลาดราวรอบๆโรงแรมครับเพื่อจะได้หาจุดอ่อนของโรงแรมแล้วก็เตรียมแผนการด้วย แต่พออลาดินกับนาดาวขึ้นไปบนหอเนี่ยพวกเขาก็คุยกันเกรียนแตกครับจนสองผัวเมียที่นั่งอยู่บนนั้นเนี่ยกลัวว่าพวกเขาจะเป็นผู้ก่อการร้ายสาเหตุก็พวกเขาพูดถึง Lamborghini รุ่น 911 ครับแต่ด้วยหน้าตาแล้วก็ท่าทางเนี่ยมันเหมือนจะเป็นการขู่เรื่องเหตุการณ์911ครับหรือ11กันยานั่นเอง พวกเขาก็พูดถึงเรื่องดอกไม้ไฟพวกเรื่องระเบิดอะไรพวกนี้ฮะรวมถึงโชว์เสื้อดำหลังของอลาดีนด้วยนะแต่ว่านักท่องเที่ยวก็คิดว่าที่เขาใส่เนี่ยมันคือระเบิดพลีชีพครับนักท่องเที่ยวก็ถึงกับสติแตกแล้วก็โวยวายออกมาเลยนะครับ หลังจากนั้นนาดาวกับอลาดีนเนี่ยก็โดนตำรวจจับโทษฐานป่วนก่อความวุ่นวายให้คนแตกตื่นครับโซอีก็ไปประกันตัวให้เขาออกมานะแล้วก็กอดปลอบใจเขาอีกด้วยทำให้อลาดีนเนี่ยซาบซึ้งในตัวเธออย่างมากเพราะปกติไม่มีใครที่จะกอดเขาเลย เวลาผ่านไปมีข่าวร้ายครับร้านของโซอี้เนี่ยไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าไปจัดเลี้ยงในโรงแรมอีกแล้ว เนื่องจากเจ้าหน้าที่แจ้งว่ามีพนักงานคนหนึ่งฮะแอบถีบลูกของเจ้าหน้าที่ในโรงแรมซึ่งมันก็คือฝีมือของอลาดีนนั่นเองแต่อลาดีนก็บอกว่าไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวเขาจะแก้ไขปัญหานี้ให้แต่หลังจากนี้จะต้องใช้วิธีของเขา หลังจากนั้นอลาดีนโชว์ฝีมือการปกครองแบบเผด็จการครับจัดระเบียบบริการร้านทั้งหมดจัดคนให้เข้ากับงานแล้วก็จัดการกับไอ้พวกที่ชอบมาป่วนหรือขโมยของในร้านครับโดยเอาพวกนี้ไปทรมาน แล้วก็ยังกล่าวโจมตีคู่แข่งอีกทั้งยังจับครอบครัวของคนที่ไม่ให้คะแนนร้านเนี่ยเป็นตัวประกันอีกด้วยเพื่อที่ร้านของเขาจะได้คะแนนผ่านเกณฑ์ ทั้งหมดนี้ก็เป็นวิธีผู้นำของเผด็จการอย่างแท้จริงครับ พอโซอี้กลับมาที่ร้านเนี่ยก็พบว่าร้านของเธอเป็นระเบียบเรียบร้อยมากๆเธอจึงเริ่มประทับใจในตัวอลาดินบ้างแล้ว ส่วนทางด้านของนาดาวครับต้องไปหาเขามาให้อลาดินนะเพื่ออลาดินจะได้เอาไปใส่แต่อลาดินก็ยังบอกอีกว่าขอเขาเนี่ยเป็นขอเขาคนจริงๆนะวิกไม่เอาพวกเขาทั้งสองคนก็เลยไปแอบเอาเขาของคนที่ตายที่งานศพครับแต่เผอิญว่าญาติของคนที่ตายเนี่ยเข้ามาเสียก่อนพวกเขาจึงตัดหัวแล้วก็วิ่งหนีออกมา เหตุการณ์ผ่านไปหลายวันโซอี้มีข่าวดีมาแจ้งว่าตอนนี้ร้านของเธอได้รับอนุญาตให้เข้าไปจัดเลี้ยงที่ในโรงแรมอีกครั้งเนื่องจากคู่แข่งเนี่ยโดนสั่งปิดร้านคือจริงๆสาเหตุก็เพราะอาลาดีนเนี่ยเอาหัวศพที่ขโมยมาไปใส่ไว้ที่กองผลไม้ในร้านนั้นครับ ในคืนนั้นอาลาดีนสารภาพว่าชอบโซอี้นะและก็ยังเอาเขามาใส่กับตัวเองด้วยทำให้เธอตกใจมากเมื่อรู้ว่านี่คืออาลาดีนตัวจริงเธอรู้สึกเหมือนโดนอาลาดินหลอกใช้เพื่อจะเข้าไปในโรงแรมเธอจึงไล่เขาออกจากร้าน อลาดีนก็น้อยใจสิครับเพราะคิดว่าไม่มีใครรักเขาแล้วในโลกใบนี้เขาจึงจะไปโดดน้ำตายครับแต่ว่านาดาวเนี่ยมาห้ามไว้ได้ทันแล้วก็บอกว่านายจะตายตอนนี้ไม่ได้นะเพราะรัฐธรรมนูญที่ร่างมาใหม่เนี่ยมันห่วยแตกมากๆมันเอื้อประโยชน์ให้กับพวกนายทุนขืนปล่อยไว้เนี่ยประเทศจะแย่แน่ๆอลาดินเท่านั้นที่จะหยุดเรื่องราวพวกนี้ได้ พอถึงวันลงนามที่โรงแรมครับนาดาวได้ใช้เครื่องมือที่ตนเองประดิษฐ์นะ ยิงสลิงไปเกี่ยวกับหน้าต่างของโรงแรมครับแล้วก็ให้อลาดินโหนข้ามไป แต่ว่าดันโหนไม่ไปครับเนื่องจากน้ำหนักตัวของเขามากเกินไปซึ่งอลาดินเนี่ยมันก็พกทั้งน้ำพกทั้งกล้วยรวมถึงก้อนอิฐมาด้วยครับคือไม่รู้แม่งจะเพี้ยนไปไหนนะ เขาต้องทำตัวให้เบาที่สุดครับสลิงมันจะได้สมดุลแล้วก็จะได้โหนตัวไปได้แต่ระหว่างนั้นลูกแพะที่อยู่ในห้องเนี่ยก็ดันมากัดสายสลิงเข้าอลาดินจึงต้องอึออกมาครับเพื่อจะให้ตัวของเขาเบาที่สุดเพราะตั้งแต่มาอเมริกาเนี่ยเขายังไม่ได้อึเลยอลาดินมันก็อึใส่หัวคนข้างล่างครับคนข้างล่างเนี่ยพอโดนเข้าเนี่ยถึงก็สลบไปเลย เมื่อตัวของเขาเบาทำให้สลิงครับมันโหนไปถึงอีกฝั่งหนึ่งได้สำเร็จก่อนที่มันจะขาดไปหลังจากนั้นอลาดินก็เข้าไปพบกับอลาดินตัวปลอมครับทีแรกเนี่ยเขาว่ากะว่าจะยิงทิ้งนะแต่ว่าเขาก็ใจอ่อนครับเลยให้อลาดินตัวปลอมเนี่ยไปซ่อนก่อนหลังจากนั้นลุงทาเมียก็เข้ามา แล้วก็พาอลาดินออกไปเพื่อจะลงนามครับแต่ก็หารู้ไม่ว่าอลาดินตัวจริงได้กลับมาแล้ว พอไปถึงที่ห้องประชุมนะมีแขกจากหลายประเทศรออยู่ทุกอย่างเหมือนเป็นไปตามแผนที่ลุงทาเมียวางเอาไว้ แต่ก็ผิดคาดครับเมื่อคนที่อยู่ในนี้มันคืออลาดินตัวจริงอลาดินก็ได้ฉีกรัฐธรรมนูญทิ้งครับเพราะจริงๆมันไม่ใช่รัฐธรรมนูญนะมันคือสัญญาที่จะให้พวกนายทุนต่างชาติเข้ามาตักตวงผลประโยชน์ของประเทศเขาก็เป็นนั้นว่าทุกอย่างยุติครับและอลาดินก็ยังสั่งให้ทหารเนี่ยจับลุงทาเมียเอาไว้ หลังจากนั้นเขาก็ประกาศว่าระบอบเผด็จการเนี่ยคือระบอบที่ดีที่สุดเจ๋งที่สุดแต่พอเห็นโซอี้ที่ยืนอยู่เนี่ยเขาก็เปลี่ยนมาเป็นสารภาพรักต่อเธอ พร้อมทั้งเปลี่ยนใจกล่าวว่าต่อไปนี้วาเดียจะมีรัฐธรรมนูญและจะมีการเลือกตั้งหลังจากนี้ ส่วนลุงทาเมียครับอาศัยจังหวะที่เจ้าหน้าที่เผลอแอบลอบยิงไปที่อลาดินแต่โชคดีที่ว่าอลาดินตัวปลอมเนี่ยมันพุ่งเข้ามาขวางเอาไว้ได้ทันแต่ว่าไอ้ตัวปลอมเนี่ยถึงแม้จะโดนยิงมันก็ไม่ตายนะ เวลาผ่านไปหลังจากกลับไปที่วาเดียเรียบร้อยแล้วก็มีการเลือกตั้งเสรีเกิดขึ้นครับโดยอลาดินสามารถเอาชนะคู่แข่งไปถึง 98% ด้วยกันแต่จริงๆมันก็ยังเป็นเผด็จการอยู่ดีละครับเพราะว่าพี่แกเนี่ยเล่นเอารถถังไปขู่คนที่จะมาลงคะแนนฝั่งตรงข้ามให้เลือกตัวเอง วาเดียก็ยังเป็นเผด็จการในคราบของประชาธิปไตยอยู่ดีครับ หลังจากนั้นอลาดินก็ได้แต่งงานกับโซอีนะท่ามกลางประชาชนที่มาร่วมยินดีส่วนนาดาวเนี่ยก็ได้กลับไปทำงานเป็นนักวิทยาศาสตร์ของการทดลองนิวเคลียร์อีกครั้งและหนังก็ตัดจบไปครับ ทั้งหมดก็เป็นเรื่องราวของหนัง The Dictator จอมเผด็จการซึ่งหนังเรื่องนี้ก็ออกแนวฮาๆมุกตลกตลอดทั้งเรื่องครับอีกทั้งก็ยังเสียดสีเรื่องของระบบเผด็จการและก็ระบบประชาธิปไตยอีกด้วย ขอบคุณทุกๆคนที่รับชมจนจบนะครับถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดติดตามและอย่าลืมซับกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ The Cat Sector ทั้ง2ช่องทางด้วยนะครับ และพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ